เราเราเราไมอยู่ถังน้าแต่เราอยู่ถังน้าเราอยู่กลางป่าที่จริงเฮือกเลาะกันมี่ด้วยอ่ะมันจะออกจะชวนเราเมื่ออยู่เฮือกเนาะทางครั้งเราทุกคนเบล่อแล้วก็ลอยอยู่ลอยจะชัหมอนี่เนี่ยชมกันชมกันคนณผู้ชมกันนะคุณชมกันนะเลี้ยงพวกไก่ก็อเดี๋ยวจะเอาอย่างอย่างเป้าอ่ะเออเลี้ยงงีไก่ลายมือเลย

เา่เด้มาไเป็นน้ไก่เป็นน้งกินก้นกู้ยไก่เนี่ยิงก็ได้แเก็ได้านก่กินหอนเนียเก่าบกินหอนว่าทานม้กินหอนก็ได้หมูว่าเขาขมาหาอยู่ขมาหาอยู่ฮะเช็คกินออเขาบว่าอะไร เอซีถานอยู่มีกาวันหมอมาบ่วะเบจักคือกันเี้อะไรกันเบ่ราวบัมาเน้ะเขาบื่อน่ยเขาเลยอานมมาเออเขาเปืดเขาเบื่อเขาแล้วข้าบมารขามามาน่นเลยเนาะในเห็นเมอมาในโทรมาอยู่เป็นในไหจะโทรมาหาคอยคอยอยู่สวรรค์เมื่อวานนี้ไวาซีแลนด์คืนมาคืาเมื่อไงเนี เขาเขามาแล้วขาอผัวแล้วผัวแล้วเสียใจอยู่บ้าเขาก็เสียแร้ยันหว่ายังขีดทอดอยู่เขาก็ลูกเอาผัวแล้วเขาเขามาแล้วเขาได้ดีน่ครับให้เขาได้ดีเถอะเนาะเออให้บูเออว่เนาะมันก็โมเดลว่าให้เขาเนาะเขาก็เอาลูกเอาผัวแล้วก็เขาก็ย่าใหายก็เอาคนไม้เลยเออ เขาก็ซื้อตัวหมูป้าเขาแล้วก็ยาติเขาก็อยู่สมพ้าวนี่เลยเนาะมีงัะกินหายไว้ายี่แหละอยากกินอยากไปคือเขาอฮะวัอหยาดไปเลยผูหญิง มันาพูเอพวโผล่าเขาหปาเขาเรียจะหัวจักมาได้ใช่ไหมเขาัวโผล่ัวจนงัวโล่เขาเอาหอพังบ่ลงไปไหเออคืออยู่ตรงกันนคือหูวจักไว้แถเขาหัวจ๊กไว้แฝกกระเดื่อหัวโผล่ไดรผลแล้วก็าก็ยานนะ ครัวเราก็ยาอยู่พอดียนี่แล้วอยาะจะเอวมาหย้งเจาะไงอยู่กับลูกกับหลานนี่อยู่กับแม่ตู้นี่ก็ดีเลยนี่เอาแล้วคัวเขาก็มีนะเขาเผัวปลาเอะไรเออก็บปได้ว่าหายเอาเขาเลยชาวเนียเอาไว้เพียงเป็นภาระเอาข้ายันลูกผัวเขาให้ก็จะว่าอยู่กับแม่ตู้นี่ก็สบายเลย อยากมีกับแบงกันกินบ่มีเี่นกับยา,าเลยบ่เครียดวายเลยอยู่กับลูกกับหลานนี่ก็พอแล้วอยู่ชั้นนี้ก็มีความสุขเลยเท่าแล้วหนูยังคิดอยากได้อยู่บ่อยากเลยอยากคิดเลยเป็นว่าแต่มันจ้าแล้วตัวหนาวอ่ะอะไร ยังไม่ได้ว่าวอะไมันต้งเว่าวาได้ที่ท,นทานอจิตใจยังคิดอยู่เลยแต่หมออาหานเยดะแด้อยังคินนนด <นะ S 1> เห็นอยู่น่าทันเเนาะเป็นแบบนี้ครับคิดแล้วบคิดจะพาเจ้าของยังเอาบาลอเลยเนาะนะ กรมือวกล่ามเนี <a> ่ยครับหดแล้วดเไปเบิ่งมตูต ah, mm ู่ไปได้นาะไปิ่งหมได้โมเมนเขาเอาไปเร็เฮะเขามาไหมดเลยมากว่าเช็ดไมเขามามื่อยเครื่องของยาวมาแลื

กลาคืนนี่ย่างตลอดว็ท่านหมอบอ่อยนะย่างมันเลยมันง่อยแลยนะเช้าพระจูไพอะไรกัดฝากกันไปนอนสูให้เจ้านอนหนิเนี้ย่ยางไพฮอนบูดเน่ยนะท่านเออฮอนนี่ใส่ทอ,องคนใส่ธานใส่า,านนะบ่ะ มันพ s <S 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 ื้นล้นน้ำมันชุ่มันเปดบิชุ่มันปดบิยมันปดมันใช่ะไร้อัแมา่บคอยไดปะบ่ชรบิเราเอาขึ้นเนอเรเอาขึ้นเองเราเงฮะเออคอยคอยขยับเลยเลยเออแบบนั้นแหละเจ้าหนังชีอันนั้นมันให้เอ็นเฮามันยานน่ะนะสามารถกระชิตึงขันเจ้าบริฮ็ด เองเจ้าก็สิบบได้ยัเละเจ้าก็สอยตัวเองบ่ได้มันสิเข็งค่อยไปอะไมันเมือหฮากเซาค่อยเห็ดเคยขยับคือมือตีนเจ้าก็คอยกำมานะให้มันกำมันมันได้เจ้าก็จะเก่งมันเ่ะเก่งมันเลยมันก็เจ็บปวดเจ้าขอเบาะเฮาขึ้นได้จังเด๋เฮาเอาขึ้นเฉยนั้นมาเด้ มาก็มาหมดทำบัวตังวะเอาปุบปับปุบปับคือเทาปกติมันก็นบ่ได้ก็ไปเอาพื้นเขาแกล่พื้นเต็มเลยไปเอาพื้นโอผมมีพื้นด่างด้วยจ้ะสูดสบายป้าเขามาหลายคนอยู่บ่ทันหมอแต่ละเมืองหลายอยู่เนาะแต่ละเมืองก็ได้เขามาเมืองธานีบางคนก็ว่า สามเดือนเพื่อสถานบายสามเดือนหมดแล้วขนาดเราตกคัวตอนนั้นได้ข่าว่ายังเป็นเดือนเออเดือนไรเออเดือนแบบแบบนี้เนี่ยสิบ่าสามเดือนเลยสามเดือนทเดือนแล้วแต่เอ็มซีเขาไม่นะไร้ข้อกับผู้อุตส่าห์คนว่าเราตกหมอตกคัวตอนนั้นเดือนนึ่งข่าว่าแม่เนเนาะอนข้อกับข้อกับผู้เนาะข้อกับไริมาคือแบบนี้เดือนนั่หรอ ผลหนับเลยเนาะัเบิันของมือเบิ่์กเขาู้เลยเนาะอันนี้่ลประมาณสามเดือนผลเลเราสีขยับกรยเยือนได้ป๊อคือเสียงแค่รอได้ไหคอยไปแต่เลเดี๋ยวมันก็ได้สมอสมิงอย่างนันทำออกอยู่ใส่ก็สมอสมอย มาไปรูเขาระสองรรคทีจเรูบอกตางเองไม่จ้างไม้ใจไม่แม่หลากก็อกเชื่อเรือไมเชื่อรื่อกแขนเมืองนั้นยังยกชูได้ปะได้หรอแต่กรรได้กรรมยังยัง นิกกระดิกนิ่วดีอว่าไรปะม่ยาไม่ยางเเพราะพวกนี้แากใดเนี่ยเมืองนี้ยากได้กติมันมันมันขยาบของเด็กมันออกมันขนาดเลยบานเบนาเมกยาิใดยู่เป็นแบบนี้ยังคือเก่าเราก็หาพระบานมาคเชิญป้ายู้เชิญกับนายบ้านได้บานสิบาปาคับคักเป็นใจกระบบูงเป็นผยูชใยกับบบไปอ่เบูงบูงนะที่มันเป็นคือเก่า มนนด้เป็นมาสึงายจากนี้ตอมาตกลโโเขาจะแจแข่งนี้ผแจแข่งันีผจ้าใช่ไหมวันไหนจะปั่นข้นมาบอสทะไรอะรเขาบอกบ้งใาใครมาออกใ่า là tại sao? thịt gà khấm, thịt gà không rồi nữa, thịt tôm bò, tôm với khao hung, thịt tôm mi hang vậy để thành món. Hào kinh khao hung lại cả bò đây kinh khao hung gặp phải kinh chi chi nè, hả? Kinh cái phải khao hung. มันจะข้าวเปลียนไก่มราจะต้องต้มข้าวต้มน้ำกินให้มันมีเหือดไม่แห้งเลยแลก็ข้าวขุ่นน้ำข้าวต้มน้ำเขาต้องเปลี่ยนไปว่าเขานะมันยังสีทาให้เขาแข็งแหง้งมันจะได้สดน้ำสดนัยนเลยถ้าจะกินได้ของแหง้งมันก็สีแห้งเรือก็สีโบมีเหือดโบมีแห้งเนาะไี่ร<ก>ู้แลย ที่แรกพันว่าฟันชิกอบถนหมอนี่เงินหน่อย่ันว่ามีเงินอะไรใส่ทำไ้ก่อนทไปก่อนสามห้องถือห้องกวงเต๋ จะค้นอยู่เลยนช่ปะเหรเหือนอลังเลยจะคนอยู่กทเป็นคนน้อทาเด็กน้อยบ่หรือว่าไม่จะใหญ่เออเปใหญ่ท่นเด็กน้อยท้งผู้ใหญ่รวมกันคิดว่า มีถ er> ึงไหมทารเผื่อ no สิกอในกับมดหลายแสนอยู่มัดเป็นแสนผมว่าขับมกัวเพื่อไหมเพื่อตอกเพื่อบานต่อมาตื่นสวนหมอสินอน้าแล้วถูกอไม่าบางฝ่ายไม่ได้อยากรับฟ้ากันกันมายังไม่ได้อยากรับฟ้าสีมันฟ้าท่านหมอมาได้เด็ก là มนั่งากนแล้บอ่มอย่างน้องมันเยอะนี่ไม่นอนเลยนอนนั่นนั่งใครมาไก่ไก่ใครไปเฮบอทอีกไปพุกทางบ้านทางมาชายผมปเที่ยวขามาจำเรีนหรืคนไหม คอยหลัดมานี้ถามเราเราปวดแขนเราวอกมาบ่ได้เช้าเรงเช้าองลูกงาเรื่องน้มาได้ไมอยตั้งไปคอยตังไปคอยคืตัวเองนะจะเสียน่แน่ไรกับ่ได้

ແລະຍັງວ່າຊົ່ວແລ້ວເນາະມັນຄຶດກະຄຶດແລ້ວມັນກໍຄຶດແລ Chị <laughs> ở đây, cả loài, cả loài. Ừ, wow. đi, bà nói, bà nói. Bà nói, bà nói, này kia kìa Chân, tăm bây tay. Chân này. Chân tay, bây giờ bố ôn lại, bớt lại con. Bớt mất không? Bớt không đi đâu. Bố ôn chăm này là chưa bớt lại. Bớt lại không? Chăm đây đâu, chăm năn ban, ban, nhau mà บาดใจกันมันจะทุกให้ยู่ดีไหมเนาะคันใจขาให้เ้าขอบนเลียงบ้างนะยาจเลยไม่จับเคอยย้อนบ่าวเอ็มาคู่นี่เป็นวัดนี้เนาะวันาโบปพืเปลวบีมาาโผล่ผ้ประพืยว่าไหย่อนล้านจะบัตไดรบ้านอยู่น้ำใจขาดกม่เม็ดแล้วรอจาบัตรอยู่นชมารอบนี้อีบอยเราวัฒนาคนี่เป็นเด็กนี่คอยเอ็นคนมาเบ่งนะคอเราบั เป็นอรอย่าะบั้เราาตนีดีบ่าอมาเปรียบ้านี่โอมาพปดีย่อบ้านี้บวัดบารีมาเนาะมันบยไปบันตื่นเอามเอาไปไปมาตั้งเข่าให้ดิเทาไห่บเลบังเ ต่งกันป่นเออตังตงีบงนงนีเเอ้เออตึงตงเบองนี้อีกอ่นี่ขางไว้ขางไว้กัน

ฟ้าอได้แล้วได้แล้วอันนี้โอ้โอ้ยแขงกเป็นก็ได้ขบอ่มลขบุ้นอ่านน้ำหุกขมันมาตามได้จับเอนายาลบกินนี่ว่าน้ำไหมอยามเล่เขาดันตาย

เป็นใจที่เจ้าตั้งใจได้เปลี่ยนคนใหม่ได้เหตุแบบเก่าก็ไม่ได้เลยทำงงเข้มแข็งเลยเนาะอเแล้วก็เช่นเดียวก็เอาไวๆอยู่เลยเห็นแล้วค่อยไปแล้วค่อยไปแล้วแชร์มันปุ๊บปีกว่าเดียวมันก็ไม่ได้อย่างเดียวกันนั่นแหละเดี๋ยวนี้นั่นค่อยกับบดีมีเงินมีฟองบดีมีอย่างนี้เลย คนฟาเยมาคอยกับมีแล้วสช่สิก็เสียใจกบ่มี่นะยนี้ะนกับนมาก็ะน้ำใจเขาก็เขาก็บบมีนาะคมารเยมาคอยกัมือนั่นปลองเล่นมาแล้วปซหาซี้อมาองยเอาซื้อหาซ้อเยอรอนะซื้อเราแน่ซื้ออันอย่างว่าอย่างเก็บมักอย่างล้หมักเป็นเก็คืนจักซีจักวซก็ไ

แล้วเธอลรามากับเป็นเนาะเพราะว่าคันเราบบทิธุระเรามีเวียกแนะค่ะเ,เรามีเวียกแล้ว